ได้อะที่เรามาพูดกันวันที่ 7 มกราคมแต่เขาเห็นปัญหานี้ตั้งแต่ 25 มกราคมที่ผ่านมา 9 เดือนก่อนล่วงหน้าก่อนที่มันจะเกิด ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีอำนาจขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้ที่มันเป็นปัญหาหนักอยู่มันก็อาจจะเบาลงนะตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าดูจากที่สรยุทธ์อ่านคุณไบรท์อ่าน ไทย PBS ให้ข่าวสื่อมวลชนให้ข่าวก็เห็นอยู่ว่าก็คือประชาชนก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เอาขยะมาทิ้งข้างถนนหมดแล้วก็ต้องรอเวลาในการที่จะต้องเผาบ้าง ซึ่งก็กลายเป็น PM 2.5 หรือว่าต้องเอาไป เคลียร์ต่อที่นครสวรรค์ซึ่งก็เป็นจังหวัดข้างเคียง ประมาณนั้น
ก็เรื่องขยะพิษณุโลก
คือมันมีเท่าที่เรารู้อ่ะมันก็มีอยู่แหละไอตัวบ่อขยะที่เขาเก็บของอปทแต่มันไม่ได้คุณภาพเนาะแล้วมันก็ไม่ได้สุขอนามัยอะไรจริงๆมันก็คือมันสามารถรื้ออันเนี้ยขึ้นมา
ครับ ครับ
ทำได้
ครับก็อย่างที่บอกว่าในโพสต์เขาเขียนไว้เลยว่าถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเช่นนะยกตัวอย่าง
20 กว่า29ที่
หลักเป็น XX แล้วก็ใช้ได้จริงๆอยู่ YY เสียปิดอยู่ CC ไม่ได้มาตรฐานอยู่กอไก่ขอไข่หรือเป็นของเอกชน ขอไข่ขอควายอะไรเงี้ยคือเขาวิเคราะห์เป็นตัวเลขออกมาเป๊ะๆอยู่แล้วอยู่ในนั้นก็อย่างที่บอกทุกคนไปไล่ดูได้ว่า Facebook เพจของโพสต์วันที่ 25 มกราคมโพสต์ไว้ว่าอะไรแล้วจะแก้ปัญหายังไง เชิญครับ
เพราะขอหนึ่งคำถามจากคนรุ่นใหม่ Gen Y และ Gen Z ได้ไหมคะ ขออนุญาตพี่ขอนั่งข้างพ่อ
ได้
ได้ได้ได้เชิญค่ะ
ได้ไหมคะ
<laughs>
อันนี้ส้มจากเกษตรกรไทยค่ะหนูเปิดคาเฟ่ผลไม้ค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับ
แล้วก็อยากจะถามพ่อแทนคน Gen Y และ Gen Z ค่ะที่กำลังทำธุรกิจ
ครับ ครับ
เริ่มต้นธุรกิจใหม่ตอนนี้
ครับ
ในช่วงเวลาแบบนี้
ครับ
ขอกำลังใจจากพ่อหน่อยค่ะในแบบว่าเศรษฐกิจแบบนี้กับ
อ๋อ
Gen Y Gen Z ที่กำลังเริ่มธุรกิจตอนนี้
ครับ ครับก็อยากจะให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าพรรคเราเนี่ย ตั้งใจที่จะช่วยคนตัวเล็กในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ผมคิดว่าการจะสร้างธุรกิจมันต้องไม่ยุ่งยากนะครับไม่ต้องมี การที่จะต้องจ่ายใต้โต๊ะในการที่จะได้ขึ้นมาซึ่งใบอนุญาตอะไรสักอย่างหนึ่งและในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องมีความ เท่าเทียมระหว่าง SME ของไทยที่กำลังเริ่มต้นกับที่มาจากต่างประเทศด้วยเพื่อที่จะให้การแข่งขันเนี่ยมันเป็นไปอย่างยุติธรรมในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องการปิดที่ให้เฉพาะของคนไทยของประเทศอื่นไม่เอามาเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยมาเข้ามาทำลายรากเศรษฐกิจของ SME ไทยด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องทำให้เกิดการแข่งขันแต่ว่าก็ต้องเอาของคนไทยเป็นหลักก็จะพยายามทำให้มัน
อย่างธุรกิจของหนูตอนนี้ค่ะ ที่กำลังแข่งขันกับจีนตอนนี้พ่อมีความเห็นว่าไงบ้างคะ
ก็รัฐบาลก็ต้องเข้าช่วยแน่นอนว่าก็ต้อง มองในมุมของผู้บริโภคที่ให้ได้รับความหลากหลายแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมองในมุมของ SME ที่ ในเรื่องของภาษีก็ดีในเรื่องของต้นทุนการตั้งธุรกิจก็ดีในเรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่มก็ดีรัฐบาลก็ต้องมีส่วนช่วย ก็สักวันหนึ่งก็จะได้ไปค้าขาย ใน ตลาดโลกบ้างด้วยเช่นเดียวกัน
คาเฟ่นี้อามาแล้วนะคะพี่อ๋องมาพี่อ๋องมาแล้วแล้วก็พี่โฟกมาแล้วเหลือพ่อยังไม่ได้ไปนะคะ
เออ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฟูดบ็อกคาเฟ่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับครับเดี๋ยวแวะไปนะครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับเดี๋ยว
ส้มน่ากินมาก
ให้ต่อคิวถ่ายรูปดีกว่าจะได้
โอเค
นะขอรบกวนหน่อยนะครับ
โอเค ขอบคุณนะครับ
ทางนี้เลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเป็นถ่ายรูปคุณพีนชิดทางนี้นะครับเราจะถ่ายเสร็จแล้วก็วนออกเนาะเดี๋ยวต่อคิวชิดทางนี้
คือให้ผมนั่งนี่เหรอหรือว่าไงนะ
ไม่
นั่งแล้วไม่อยากลุก พี่ทิมคือนั่งแล้วไม่อยากลุกค่ะทุกคน ให้ผมนั่งนี่หรือ